มาดูดวงของคุณก่อนสิ้นปีนี้กันว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เลือกไพ่หนึ่งชุด พี่หมอจะเปิดให้สามชุดนะคะ ไพ่ที่คุณเลือกจะเป็นดวงของคุณตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ แล้วก็ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ไพ่ชุดแรกนะคะ พลังงานของไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณ ก่อนสิ้นปีมาดูกันนะ ไพ่ชุดแรกหนึ่ง สอง ไพ่ชุดแรกบอกว่า ว้าว Wheel of the Future ก่อนสิ้นปีคุณจะได้ทรัพย์สินอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ของชิ้นใหญ่ที่คุณอยากจะซื้อคุณจะได้นะคะ รอคอยสิ่งใดอยู่จะได้ดังหวังก่อนสิ้นปีบางคนอยากซื้อบ้าน บางคนอยากซื้อรถ แล้วใบนี้ยังหมายความว่าการเดินทางต่างประเทศยื่นเรื่องเอกสารด้วยนะวีซ่าหรืออะไรจะสำเร็จนะคะในช่วงปลายปีอู้มีโชคนะ เด็กถือเหรียญมีโชคลาภมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาปรารถนารอคอยสิ่งใดเรื่องการเงินสำเร็จได้ลาภลอย มีโชคจากการเดินทางมีโชคจากเลขทะเบียนรถด้วยนะนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้อู้เจ็ดดาบแปลว่าปัญหาทุกอย่างที่ผ่านมาที่มีอยู่ปัญหาหลายๆอย่างอะนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้จะแก้ไขได้ไม่ว่าเรื่องหนี้สินไม่ว่าเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะคะ หรือบางคนกำลังยื่นเรื่องเอกสารอะไรอยู่มันไม่ผ่านสักทีมันไม่ได้สักทีรอบนี้ก่อนสิ้นปีจะได้รับข่าวดีนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกไพ่ชุดแรกนี่คือพลังงานของคุณและอย่าลืมพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้เพื่อรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ โอเค มาดู ชุดถัดไปชุดที่สองตั้งจิตอธิษฐานนะ ให้พลังงานออกมาตรง แล้วก็แม่นยำเพราะว่านี่เป็นดวงของคุณนะคะสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่สองมาดูกัน สามใบชุดที่สอง คิดมากนะไพ่ชุดสองเนี่ย โอ้เอาแค่นี้พอเลยมาเอาสามไพ่ชุดสองบอกว่า The Moon ช่วงนี้คนไพ่ชุดสองคิดมากกังวลใจคิดหลายเรื่องบางคนความรักเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ค่อยไว้ใจแฟน คิดไปก่อน คิดไปล่วงหน้าในเรื่องที่ยังไม่เกิดไพ่ The Moon ดูเป็นกังวลใจในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคนเลือกไพ่ชุดที่สองช่วงนี้อยากบอกว่าให้ปล่อยวางอย่าไปคิดอะไรเยอะเพราะสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ได้เป็นจริงบางคนคิดไปนะว่าแฟนมีใครแอบมีใครไหมอะไรเงี้ยคิดมากจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่ช่วงนี้แฟนอาจจะเครียดหรืออาจจะเหนื่อยกับงานบางสิ่งบางอย่างนะ Judgment คุณจะได้รับข่าวดีนะมีโชคลาภเลขเบอร์โทรศัพท์ให้โชคสามตัวท้ายนะคะแล้วก็ Judgment สิ่งที่คุณทำ Judgment อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำอยู่แล้วคุณรอรอผลลัพธ์มัน คุณจะได้ผลลัพธ์นั้นบางคนทำงานก็จะได้ผลลัพธ์ตอบแทนที่ดีเรื่องงานหรือบางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือใครทำเกี่ยวเรื่องตัวเงินก็อาจจะเห็นผลกำไรเห็นผลตัวเงินที่ดีในช่วงนี้นะไพ่ The Star ความหวังอ่ ไพ่ The Star หมายความว่าความหวังสิ่งที่คุณปรารถนาช่วงนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณบางคนอยากได้เงินเก็บเงินสักก้อนอาจจะได้บางคนหวังเรื่องงานให้ประสบความสำเร็จถึงเป้าหมายจะได้บางคนหวังจะได้เจอใครดีๆสักคนเป็นความรักที่ดีอาจจะได้เจอคนนั้นนะคะถือว่าช่วงนี้ก็เป็นเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันไพ่ชุดสองดวงดีแต่คุณเป็นคนคิดมากเอาลดลงมาหน่อยนึงเรื่องการคิดมากเรื่องการคิดไปก่อนล่วงหน้าหรือกังวลใจมันจะทำให้ดวงคุณไม่ค่อยแบบดีมากเพราะฉะนั้น ช่วงนี้แบบเห็นอะไรหรือคิดอะไรปล่อยปล่อยผ่านๆไปอย่าไปอะไรมากเพราะจริงๆพื้นฐานดวงคุณก็ถือว่าดีแต่คุณค่อนข้างคิดมากไปนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นคิดมากให้น้อยลงนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันก็พอเดี๋ยวคุณจะโชคดีค่ะ นะคะก็รับพลังงานดีๆนี้ไปอะไรที่คุณปรารถนาให้สำเร็จก็แล้วกันนะ โอเคมาดูถัดไปชุดที่สามนะชุดสุดท้าย ชุดที่สามมาดูกันอ่าชุดที่สามพลังงานของไพ่บอกว่า ตั้งจิตอธิษฐานเลยชุดสามนะชุดที่สามพลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ชุดสามไพ่บอกว่า Page of the World ช่วงนี้การงานดีใครตกงานได้งานใครวางแผนเรื่องการงานสำเร็จใครอยากเอ่อทำงานเสริมงานพาร์ทไทม์ ทำได้งานออนไลน์ทำได้นะคะช่วงนี้แล้วก็ Queen of Cup ช่วงนี้หัวหน้างานดีจะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเรื่องการงานแล้วก็ ราชินีถ้วยเนี่ยหมายถึงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณการงานจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไพ่ถ้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะดวงคุณแบบดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องงานวางแผนอยากลงทุนอยากร่วมหุ้นส่วนธุรกิจกับใครก็ได้อาจจะเป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหรือเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าก็ดีนะคะและอัศวินหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆใครโสดนี่จะได้พบรักที่ดีนะเนี่ยช่วงนี้ดูเร่าร้อน <laughs> ดูเร่าร้อนดูมีเสน่ห์มีไพ่อัศวินหนึ่งไม้เท้าเข้ามาจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆความรักดีๆก็แปลว่าใครโสดจะได้พบรักที่ดีใครมีแฟนอยู่แล้วความสัมพันธ์คุณจะเดินหน้า นะคะความสัมพันธ์คุณจะเดินหน้าแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณหลายอย่างเลยบางคนโสดเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจเลยใครคบกันอยู่แล้วอาจจะต้องมั่นหมายมีการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีเป็นไพ่ชุดที่สามนะคะก็ผ่านมาแล้วนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วก็รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะก็วันนี้พี่หมอน้ำหวานเปิดไพ่ครบสามชุดแล้วยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีค่ะ